อีกหนึ่งเมนูง่ายๆ อร่อยมากมายก่ายกองเลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ กานจะชวนทุกคนมาทำผัดวุ้นเส้นชะอมหมูสับค่ะ ผัดง่ายๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับกานช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันจ้า ค่ะ วันนี้นะคะ วัตถุดิบที่กานใช้ค่ะ ก็จะเป็นวุ้นเส้น 1 ห่อนะ แช่น้ำไว้ค่ะ ของกานใช้ประมาณ 40 กรัมค่ะ ต่อไปก็ช่วงที่กานทำคลิปหน้าฝนชะอมงามๆเลยจ้าค่ะ เอาแต่ยอดนะ 1 กรัม 10 บาทกันซื้อมา มีไข่ไก่ 2 ฟองค่ะ แล้วก็มีหมูสับประมาณ 2 ขีดในส่วนของผักนี่แล้วแต่เลยค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยนะ กานก็มีเห็ดหูหนูอยู่ 2 ดอก กานก็จะซอยใส่ลงไปด้วย มะเขือเทศ 3 ลูก กระเทียม เท่านี้เองค่ะ ไปค่ะ ลงมือทำกันจ้า มาก่อนอื่นก่อนที่จะไปผัดนะค่ะ กานก็จะมาทำน้ำซอส กานจะใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลค่ะ สักประมาณ 1 ช้อนชา ซอสปรุงรส 1 ช้อนจ้า ซีอิ๊วขาว 1 ช้อน ซอสหอยนางรม สักประมาณ 1 ช้อนครึ่ง นี่ ประมาณนี้ น้ำเปล่าสักประมาณ 3 ช้อน 5 ช้อน 5 ช้อน คนให้น้ำตาลทรายละลาย แล้วก็ลองชิมรสชาติดู การจะเพิ่มความเข้มข้นนะคะ การจะใส่เต้าเจี้ยว นี่ สักประมาณ 1 ช้อนชานะ นิดเดียว ให้รสชาติมันเข้มขึ้นอ๋อลืมค่ะ ในส่วนของไข่นะคะ มาจัดการในส่วนของไข่ก่อน ไข่ไก่ตอกใส่ถ้วยไว้เลย เสร็จแล้วเราก็ตี มันได้สะดวกในการทำ โอเค ประมาณนี้จ้า ทุกอย่างพร้อมค่ะ ไปค่ะ ลงมือผัดกันจ้า ตั้งกระทะนะ ใส่น้ำมัน หยอดไข่ลงไปแบบนี้ เอียงค่ะ ใช้ไฟอ่อน ลืม พักไว้ค่ะ ในส่วนของไข่ที่กานทอดไว้แบบนี้นะ เดี๋ยวกานจะไปทำเป็นไข่ฝอย เอาไปหั่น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 ทำเป็นไข่เส้นนะคะ นี่จ้า ในส่วนของไข่นะ กานก็ไปหั่นเป็นเส้นๆแบบนี้ เตรียมพักไว้ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวทีนี้จะมาผัดวุ้นเส้นกันจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะ น้ำมันพอร้อนใส่กระเทียมลงไปเจียวเลย เจียวกระเทียมให้เหลืองหอม กระเทียมมันจะใช้กระเทียมไทยประมาณหนึ่งหัว ชอบกระเทียมเยอะๆก็จะใส่เยอะๆ ผัดแล้วมันจะได้มีความหอมๆชวนกินเนาะ เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมเลยจ้า กระเทียมเหลืองหอมดีแล้ว เสร็จแล้วกานก็ใส่หมูสับจ้าลงไป หมูสับต้องเอาแบบว่าถ้าจะให้มันอร่อยไม่ให้มันมีความแข็งมาก ใช้เป็นหมูสับติดมันจ้า ของกานนี่จะสับเองเนาะ ใส่น้ำซอสลงไปค่ะ ใส่น้ำซอสเสร็จแล้วตามด้วยวุ้นเส้นค่ะใส่วุ้นเส้นลงไป ถ้าเห็นว่าวุ้นเส้นน้อยนะของการห่อเดียว ก็สามารถเพิ่มวุ้นเส้นได้ ปรับแต่งรสชาติให้ได้ตามชอบนะแล้วก็ผัดวุ้นเส้นให้ดูว่าวุ้นเส้นมีความนิ่มดีแล้วหรือยังถ้ายังไม่นิ่มแล้วน้ำมันแห้งให้เติมน้ำค่ะเติมน้ำแบบนี้ ค่อยๆทยอยเติมนะ อย่าเติมทีเดียวกะว่านี่ไงวิธีการผัดให้วุ้นเส้นอะเส้นมีความเหนียวมีความหนึบพอดิบพอดีไม่เละจนเกินไปนะคะสำคัญที่น้ำค่ะ นี่ น้ำค่อยๆทยอยใส่ของการเนี่ยสังเกตดูว่าเส้นอะยังไม่นิ่มนะการก็จะทยอยใส่น้ำแบบเนี้ยทีละน้อยทีละน้อย ค่ะเห็นว่าผัดจนรู้สึกว่าเฮ้ยเราหยอดน้ำลงไปแล้วแล้ววุ้นเส้นมีความแบบใสจะมองเห็นไหมมันจะไม่ค่อยเห็นมันจะมีเส้นมันจะมีความใสๆมีความนิ่มๆพอแล้วค่ะหลังจากนั้นเราก็จะใส่ผักค่ะ มะเขือเทศกับเห็ดหูหนูลงไป พอใส่มะเขือเทศมันก็จะเพิ่มสีสันเนาะมันก็จะทำให้ดูแบบชวนกินมีแดงๆส่วนเห็ดหูหนูนั้นก็จะกลืนไปกับวุ้นเส้นกับหมูสับ <laughs> แต่ว่าเราอาศัยไว้เป็นรสสัมผัสไง เนาะพอกินโดนแล้วมันกรึบๆนี่ไง ค่ะทีนี้ก็ ลำดับสุดท้ายท้ายสุดเลยพระเอกนางเอกของเรานะคะก็คือชะอมค่ะกันค่ะกันค่ะใส่ชะอมลงไปของการ1 กรัมเนาะนี่เด็ดเอาแต่ยอดๆแบบนี้เลยมากน้อยตามความชอบนะใส่ได้ไม่จำกัดจ้า นี่ แล้วเราก็ตลบ กลิ่นชะอมตีขึ้นหน้าเลย นะคะพอขั้นตอนใส่ชะอมแล้วทีนี้เราก็ไม่ต้องผัดนานเนาะจากชะอม <laughs> สีมันซีดๆพอมันโดนความร้อนมันสุกอะสีมันก็จะเข้มขึ้น เนี่ยการจะผัดแห้งๆเลยนะผัดแห้งๆแล้วมันมีความน่ากินอะ นี่ค่ะเท่านี้เองอย่าผัดนานเกินเดี๋ยวชะอมมันจะเหี่ยวมันจะหดลงไปมากเสร็จแล้วไข่เส้นค่ะไข่ฝอยนี่ใส่แบบนี้ เอาไว้โรยหน้าหน่อยนึงเพื่อความสวยงาม นี่เป็นยังไงล่ะเขียวเหลืองแดงมาครบนะคะ ไปจ้ามีพริกไทยป่นโรยพริกไทยป่นเพิ่มความหอมเข้าไปอีกค่ะแค่นี้เองค่ะปิดแก๊สจ้าพร้อมเสิร์ฟจ้าหอมชุยๆควันกรุ่นๆแบบนี้ค่ะนี่เลยบอกเลยลองทำแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเพิ่มความน่ากินที่สำคัญนะเราไม่ต้องผัดให้น้ำมันเยิ้ม น้ำมันไม่ต้องเยอะเลยค่ะผัดออกมาแล้วเฮ้ยคือดีอ่ะ นะคะลองทำกันดูค่ะ